ขอกล่าวเสร็จท่านผู้ชมท่านกันเนอะอยู่ผม The rich gamer thai นะวันนี้จะมาทำอะไรครับนี่จะมาแกล้ง FC กันนะครับด้วยสิ่งนี้นะครับโอ้ยมองไม่เห็นไปนึงเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคจะแกล้งด้วยสิ่งนี้กันนะครับเอา ตีสิ่งนี้กันนะครับเดี๋ยวให้ FC นั่งตรงนี้นะครับนี่แล้วเราก็จะกดปุ่มข้างล่างนี้กันนะครับโดยผมย่างนี้เพราะนี่ผมไม่เป็นไรแน่นอนนะครับ FC อยากจะเป็นผมจะทำให้กดปุ่มนี้นะครับ FC จะลอยขึ้นไปนะครับมาดูกันเป็นไง ไปแล้ว โอ้ ไปแล้วนะไปแล้ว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 หายไปเลยนะโอเค นี่ ผมจะแกล้ง FC แบบนี้กันนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะว่าผมจะปล่อยกันตอนไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวอันนี้จะให้ FC เข้ามากันเลยนะครับ คำเตือนคลิปนี้แจกคำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นการทำในคลิปทั้งหมดเป็นเพียงแค่การแสดง เพราะฉะนั้นโปรดทำความเข้าใจ โอเคก็กลับมากันแล้วนะตอนนี้ FC เข้ามากันหมดเรียบร้อยนะครับดูดีโอ้โหเข้ามาเรียบมาพร้อมเราไปไปไปกดปล่อยเรือเลยกดปล่อยเรือเลยไปไปกดปล่อยเรือโอเคไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะเล่นสักสองรอบนะ <laughs> อย่ากดมา <laughs> อย่ากดอย่ากดอย่ากดอย่าใจเย็นต้องทำใจต้องทำใจอย่าเพิ่งกดต้องทำใจเดี๋ยวจะรอไปก่อนนะโอเคไหมค่อยกดนะโอเคนะ โอเคบอกเลยว่าสูงสูงนี่ดีสูงสูงนี่ดี FC สบายแน่ มือใหม่คันไม้คันมือโอเคไว้แล้วเรามุ่งไปข้างหน้าดีกว่านะเฮ้ยจะพ้นไหมถาม FC ก่อนจะพ้นไหม สร้างมาไม่ได้คิดนะจะพ้นหรือเปล่า สร้างมาไม่ได้คิดนะจะพ้นไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอลุ้นกันนะว่าจะพ้นหรือไม่พ้นนะครับ FC ทายก่อนนะจะพ้นหรือไม่พ้น เฮ้ยพ้นพ้นเหมือนจะพ้นเหมือนจะพ้นเหมือนจะพ้นโอ้โหเก้าอี้ระเบิดเอ้าเก้าอี้ระเบิดอีก เฮ้ยไม่ตกหรอกเรือเราอะดีเกินเรือเรามันดีเกินไม่ทางตกหรอกเดี๋ยวถ้า FC มันเห็นในตรงที่อยู่ข้างในเนี่ยเรากดปล่อยนะโอเคไหม กดปล่อยนะถ้ามันเห็นอะ อ๋อเข้าใจละ jetpack ระเบิด สรุป jetpack ระเบิดนี่เอง <laughs> ว่า jetpack เหมือนเขาจะเห็นหรือเปล่าอะสนิมมันขึ้นแล้วอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอดไหมรอดไหมไม่รอดอยู่แล้ว <laughs> อยากจะกดมากๆอยากกดมากๆ โอ้ยหมดยังโอ้ยยิงมาทำไมแบบนี้ ยิงไปตรงเสาข้างล่างดิ โอ้โหยิงยิงโดนนี่รวยรวยนั่งไม่มีให้นั่งโอ้ยเรียบร้อยช็อตทีนึง แตกไปทีนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาทางนี้ ได้ไม่ทันการละเดี๋ยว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 พ้นด่านนี้ไปกดปล่อยนะ กดปล่อยนะทำเราทำเราหัวโล้นเลยทำเราหัวโล้นเลยดู ทำพี่หัวโล้นใช่ไหมเดี๋ยวพี่จัดให้น้อง ทำพี่หัวโล้นทำพี่หัวร้อนหัวโล้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันล้มก่อน ล้มสิ ล้ม ล้มเดี๋ยวนี้ ล้ม พี่รวยหัวล้านเออโหหัวล้านเลยเหรอได้เดี๋ยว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 มันจะติดแพ็กขึ้นไปแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพูดหัวล้านอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวขึ้นไปแตะขอบฟ้าแน่ได้ได้หุ่นร้อนของจริงแน่อันนี้ เดี๋ยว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 ไอ้ด่านนี้แหละปล่อยทิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าชนะขึ้นมานะเดี๋ยวปล่อยตอนที่มันกำลังลงอ่ะ เดี๋ยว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  โอ้ยล้ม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 กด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  ไปแล้ว เรียบร้อยโอ้ไม่มันเลย หรือเปล่าโอ้โหยังรอดไม่ได้อีกเหรอ เรียบร้อยเรียบร้อยหมด หมดตี้ ไป โอ้โหโอ้โห โอเคขึ้นมาได้ละ โอเคมานั่งตรงนี้โอเคมาขึ้นมาให้หมดขึ้นมาให้หมดนั่งนั่งนั่งครบยังโอเคปะครบแล้วไปกันเลยไปกันเลย <laughs> เอาใหม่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  เอาใหม่ ร้อยหมด หมดตี้บอกแล้วหมดตี้ในรอบนี้ โอเคใครมันทำเห็นสีอะไรเนี่ย ลบประตูออกลบประตูออกใครยังไม่ลบลบประตูออก ไปกดกดกดไปไปเอ๊ไปแล้วปุ่มอยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกดรอบนี้จะไปกันไงดี จะว่าไปข้อดีหรือข้อเสียดีเพิ่มภาษาไทยเข้ามาเนี่ยปิดไว้ เดี๋ยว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  นั่งโชว์เนี่ยเข้ามานั่งนั่งโชว์แล้วเนี่ย อ๋อแย่ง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 ใช่ไหมแย่งใช่ไหมโอ้น่าว เดี๋ยวอาสมน้ำ <laughs> เรียบร้อยเก้าอี้หายเก้าอี้หายอ่ะเฮ้ยเก้าอี้หายอ่ะรู้ตัวเปล่าเก้าอี้หาย เก้าอี้หายทำไงดี เฮ้ยมีคนลุกให้นั่งแล้วเนี่ยเก้าอี้เหลืออยู่ตัวสองตัวนะเข้ามานั่งดีกว่าไหม เฮ้ยลงไปดิจิตอลโอ้โหเรือเรามีประโยชน์อย่างนี้เองเสาข้างล่าง อ๋อแล้วก็ยิงเข้ามาข้างบนอีก เดี๋ยว โอ้โหมีการยิงให้กันด้วยโอ้โห ไม่พอใจอะไรกันวะเนี่ย อ๋อมามาอีกลูกนึง <laughs> เรียบร้อยเป๊ะ เป๊ะ แต่ไม่มี damage เลย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวใครมันกดอะไรใครมันกดอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวทำไมมันออกมาอย่างนี้ เดี๋ยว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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมันกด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  เอาเอาเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> นี่คือ นี่คือจะมาแกล้ง เอฟ ซี หรือ เอฟ ซี แกล้งเราเนี่ย โอ้ เอฟ ซี รู้ความจริงเราหมดแล้ว เอฟ ซี รู้ความจริงเราเดี๋ยวต้องปิดปาก เอฟ ซี ให้หมดละ เดี๋ยวไปกดปุ่มไม่หน่อยกดปุ่มปิดปาก เอฟ ซี หน่อย แว้นไปดีกว่าอย่างนี้ไปเลย เอฟ ซี อ๋อไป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  โอ้โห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 เรียบร้อย อีกสักรอบไหมอีกสักรอบไหม เล่นอีกสักรอบไหม มาอีกรอบมาอีกรอบมาอีกรอบกลับไม้หมดกลับไม้หมดกลับไม้หมด ไม่ต้องติดไม่ต้องติดใครติดแล้วบอกด้วยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวใครมันกดใครมันกดเดี๋ยวเดี๋ยวใครมันกดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมันกด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวเรียบร้อยไปไม่ได้อ้าวเอาเอา อย่างอะ ขึ้นมาขึ้นมาติด jetpack มันเดี๋ยวก็ระเบิดอีกครับ ยังไม่เข็ดยังไงเรื่อง jetpack ระเบิดอะ และคนเลเจอร์แพ็กก็อยู่หลังเราหมดเลยไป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 จะกดปุ่มเลยเนี่ยไปไปไปนี่ FC ลุกออกมาก่อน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  โอเคใครไม่ลุกแตกนะมาตรงนี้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 ใครไม่ออกมาแตกนะลาก่อนไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังลาไม่ได้ยังลาไม่ได้ยังลาไม่ลุกไม่ลุกไม่ลุกไปดิไม่ลุกไปเลยออก ใครมาติดอะไรไว้เนี่ยโอ้เดี๋ยวรอบนี้ผมนั่งกับ FC ด้วยนะครับทุกคน มาดูกันว่าจะเป็นไง ไปกดปล่อยเรือเลย ไปขาดอะไรหนึ่งขาดใครขาดใครครบแล้วไป ไปไปกดปล่อยเรือ อย่าเดี๋ยวลองในผลนั่งกับ FC ด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอยากขึ้นมากลับขึ้นมากลับขึ้นมานะวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นจะกดปล่อยทำไมเนี่ย รอบนี้ใครออกช้าแตกนะใครออกช้าแตกนะใครออกช้าแตกนะไม่ออกนะไม่ออกนะ ไม่ออกก็ไปเลยเรียบร้อยโอเคเข้าไปนั่ง ไปแล้วนะคนหนึ่งเข้ามานั่งเข้ามาเข้ามา <laughs> เรียบร้อยเข้ามาโอเคดีมาก เนี่ย จี จี หกแล้วนะใครไม่ออกแตกนะรอบนี้ โอเคสบายมากเลย นี่ก็อยู่อย่างนี้ต่อแหละ เป็นไง ก็คลิปนี้คงขอตัวลาเพียงนี้ครับแค่นี้ก็ยาวนะครับหมายถึง หมายถึงตัดต่อไม่ยาวหรอกแต่ว่าอัดอะยาวโอเคก็คลิปนี้ก็ บ๊ายบายนะครับชนะไม่ชนะไม่รู้นะแต่ขอจบไปก่อนนะครับทีนี้ก็บ๊ายบายด้วยนะบ๊ายบายเจอกันเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไป โอเคบ๊ายบายนะ
สำหรับใครอยากร่วมสนุกก็สามารถแจก Discord มาได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เข้ามาแล้วพิมพ์ว่า FC ในช่องแชทด้วยนะ